ถึงอาจารย์เคย นึกถึงคำที่เขาชอบใช้เรียกกันหรือเปล่าครับที่ว่า ถ้าเรา มีวัดอย่างเงี้ยก็มีความสัมพันธ์อยู่กับบ้าน อยู่กับโรงเรียนอย่างเงี้ยครับ วัดบ้านโรงเรียนที่คำว่าบวรนะครับอาจารย์ ให้ความหมายยังไงอาจารย์เคยนั่ง นึกนั่งตึกหรือเปล่าที่ เขาชอบพูดกันนะครับ มีความสัมพันธ์กันยังไงวัดบ้านโรงเรียน
พอดีเราก็ต้องอาศัยวัด มี เป็นที่ที่พึ่งที่อาศัยของบุคคลที่เชื่อ อ่า วันนี้เราก็ มีวัดมีพระ นะบุญมาเรานับถือพุทธศาสนาแล้วก็ขออายุครบกำหนดบวชเป็นพระบุญมาแล้วก็ต้อง ให้ให้ลูกหรือหลานบวชพระกันเนี่ยอาศัยกันนี้กันนี้เกี่ยวเนื่องกันมา เหมือนพวกชาวบ้านต้อง อาศัยเอาพระทำบุญสุนทานก็ต้องอาศัยพระ จะพุทธศาสนาอิงพระให้ความสุขแก่เรา เชื่อบุญเครื่องกุศลก็ทำแก่ บุญแก่ผู้พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไอ้ผู้ผู้ครองเรือนก็มีบ้านมีเรือนมีลูกมีเมียมีผัวอะไร ทำมาหากินค้าขายไปที่นี่ พวกพระนี่ก็ปล่อยแล้วปล่อยวางทำบุญสุนทานเราเอาอานิสงส์จากพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เกี่ยวพันกันมาเรื่อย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 มีลูกมีหลานอยู่ได้ก็อยู่ไปเป็นพระอยู่ไม่ได้ก็สึกเป็นฆราวาสไปต่อไปผมเป็นฆราวาสก็ต้องทำมาหากินมีลูกเป็นเต้าก็พอกำหนดกับบวชกันอยู่เนี่ยอาศัยซึ่งกันและกันนี่เรามีลูกมีเต้าออกมาแล้วก็ต้องให้เราโรงเรียนนี่ ทางทางรัฐบาลก็ต้องให้ผู้คอยดูแลเด็กที่อยู่เกิดมาในเป็นหมู่บ้านนั่นนะ พอเราเรียนศึกษาตามศัพท์พยัญชนะของของบ้านเมืองจากเขียนอ่าน ถูกต้องบัญญัติสิ่งอะไรถูกต้องของของโรงเรียนไปอยู่ทั่วเมืองอยู่ในวัยที่จะเรียนศึกษาหาความรู้ไปอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น จบการเรียนวางไปปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปว่างเรื่อยตามลำดับชั้น สั่งสอนก็ไปเรื่อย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 ไปนี่เด็ก พอทิ้งพอครบกำหนดบวชปฏิของก็อ้าวคนก็หายลูกบวชอีกไงเรียนมามามาเรื่อยๆศึกษาทางทาง ทางศาสนาไป เห็นลูกบางคนก็ได้รับการศึกษาเห็นสั่งทางศาสนาเอ๊ะก็สอนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ศึกษาไปเอ๊ะทางนี้มันเป็นทางหลุดพ้นทางดับทุกข์อะไรกับบางคนก็ศึกษาใคร่ควรคำสอนหลักพุทธศาสนา และบางทีก็เทียบกับทางโลกที่เราเราเรียนอยู่ เรื่องเรียนเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นตำแหน่งหน้าที่เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นหมอเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นอย่างนั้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 น บางคนก็ศึกษาเออทางนู้นมันมันไม่ใช่มีทรัพย์สมบัติจริงเขาของยศถาบรรดาศักดิ์มีจริง แต่ไม่ใช่ทางที่จะดับทุกข์เออทางทางวัดนี่ เอ๊ะมันเป็นทางที่ดับทุกข์เป็นทางที่พ้นทุกข์ นี่พอศึกษาทางวัดประวัติของผู้ที่ วางหลักของศาสนาเป็นพุทธเจ้าอย่างนี้เขาศึกษาไปเนี่ย เอ๊ะพวกคนนี้ถ้าเป็นกษัตริย์นี่ เป็นกษัตริย์มาก่อนมันร่ำรวยขนาดสมบัติพัสถานทั้งมากมายก่ายกองต้องมีลูกมีเมีย ท่านปล่อยลูกปล่อยเมียได้หมดเขาศึกษาเนี่ย อืมเอ๊ะท่านปล่อยวางได้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ เอ๊ะทางดีก็ท่านดีดีก็จะเห็นดีไปที่นี่ผู้ที่ อ่าเราเรียนศึกษาที่ก็ เออบวชทางนี้เลยก็ทิ้งก็บวชอยู่ยาวอยู่ยาวที่นี่ยาวเลยเป็นช่องทางที่เป็นการบวชศึกษาที่เป็นเป็นเป็นนักเรียนที่ก็เราเรียนศึกษาเออ อ่าอยู่ที่ข้อศีลข้อให้ทาน อบรมภาวนาเป็นเล็กน้อยๆไปตามที่ถ้าจิตสงบเป็นคู่ของเรือนก็อยู่ไปทางศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปอย่างนั้น มันต้องมันต้องเกี่ยวพันกันเกี่ยวพันทีนี้ในแรกก็ให้ทานไปรักษาศีลเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมไปไปเรื่อยปฏิบัติช่วยเกื้อกูลทางวัดทำนั่นทำนี่นักนักลงเรียนครูก็สัมพันธ์กับทางครูศาสนากันมาเกี่ยวพัน ให้ทำตกิจการทางวัดช่วยทางวัดทางนั้นนี่ให้พระไปอสอนอบรมชี้แนะเรื่อยมันก็พันกันมาเรื่อยเลยอันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกัน ทางวัดทางบ้านทางโรงเรียนเราเนี่ยต้องพันกันอย่างนี้มาตลอด ให้กันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือมีอะไรตกทุกข์ได้ยากก็บอก ช่วยกันพระก็เกื้อกูลหานู่นหานี่ไปช่วยจ่ายไปน้ำท่วมที่ไหนไฟไหม้ที่ไหนก็ไปกันมาพันสัมพันธ์กันเรื่อยๆก็อย่างนี้เราอยู่ผู้ศาสนา เมืองไทยเรา
เหมือนกับหลักทาง โรงเรียนเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็สอนในวิชาชีพทำมาหากินใช่ไหมครับแต่ถ้ามีวัด
อ่าฮะ นะ
เข้าไปช่วยในการเผยแพร่ในการสอนคำสอนพุทธศาสนาก็ให้มีใจยึดหลักคุณธรรมขึ้นมาด้วย
ลูกเราสั่งแล้วก็ให้มีพรหมวิหารเมตตากรุณาพุทธบาเอกาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักบุญคุณกันนะรู้จักตอบแทนคุณซึ่งกันและกันก็ดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน อาดีอารอบกันช่วยกันเลี้ยงเผื่อแผ่กัน
มันก็เป็นการบ่มเพาะเด็กๆด้วยนะครับ
ก็ชาติชาติมาบอกกับเด็กพื้นฐานท่านเนี่ย
เป็นพื้น
พื้นฐานมันจะใหญ่ใจพอเขาก็มีความอันนี้เก็บไปมากๆต่อไปก็จะมั่นคงไปเรื่อยๆเลยพออายุอายุมากอายุมากจิตใจก็เยือกเย็นขึ้นหงุดฉุนเฉียวต่างๆโหโทโสแล้วก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเบาบาง แต่นี่ขี้เหนียวก็ไม่หวงแหนพออายุมากๆก็ได้ฟังหลักธรรมไปสะสมไว้มากๆหลักมันคลายตัวคลายตัวไปเรื่อย พออยู่ต่อเตียงพอสมัยเป็นเด็กพออยู่มากๆเขาวัดเขาวาเขาถือศีลโบสถ์มากอะไรบ้างเข้าไปเรื่อยๆนี้ครับใส่กัน ใส่ซึ่งกันและกันดู วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยถือว่า วัดจะสวย เพราะมีวัดดัดบ้านจะสวยเพราะมีวัดดันนิสัย วัดกับบ้านต้องช่วยกันอวยชัยถ้าขัดกันมาก็มาหลายต้องสองทางถือว่าไง
เป็นกรด้วยนะ
ช่วย
วัดจะดี
มีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
มีหลักฐานชาวบ้านช่วย
บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย แล้ววัด ต่างก็ช่วยกันอวยชัยถ้าขัดกันก็มาลายทั้งสองทาง ช่วยกันไปเลย
ต้องช่วยกันอย่าขัดกันเนี่ย
ช่วยกันช่วยกัน ช่วย ที่ วันที่สิบเอ็ดนี่ให้ไปชันที่โรงเรียนที่ตบก
อ๋อที่สิบเอ็ดนี้
วันที่สิบสองวันแม่
อ๋อ
มันลงพระลง
ให้อาจารย์ไปบรรยายด้วยใช่ไหม
ก็เราก็พูดเพื่อนเด็กๆฟังพอหายศีล ขอทานแล้วก็พูดให้เด็กฟังเล็กน้อยไปให้รู้สึกสำนึกอะไร ที่เด็กเขาเราเข้าโรงเรียนเพื่ออะไรพ่อแม่เข้าเรียนอะไรอะไรเราก็พูดให้เด็กแต่งเด็กคิดของคิด จุดมุ่งหมายพ่อแม่เอาเด็กมาให้เรียนแล้วให้เราเพื่ออะไรเราฉลาดมีความรู้ความใจเข้าใจอะไรแต่ครูอย่างนั้นนะ ว่าอย่างไรเราก็ต้องอาศัยอย่างนี้อันนี้มุนพระเข้ามาเห็นพระอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรไปเกิดเหตุนะใส่บงใส่บาตรเป็นนิมิตที่มาเครื่องหมายที่ดีแล้วก็พูด โรงเรียนนี้ภาคนี้มาได้ ภาคตะวันออกมาได้รถได้ที่หนึ่งเหนือตะเหนือตะบก ทำไมว่าครูอารีอ่ะ
อืม ครับ
กับครูเล็กเนี่ย
คุณเล็ก
แต่แต่สองคนเนี่ย
ต่อเลย
ได้ชื่อเสียงถ่ายทอดมาทุกวันนี้เลย โรงเรียนนี้ เพราะมันได้ รัตนศีล หวายทานว่าแปลได้หมด
ครับ
ตอนที่ก็มามันก็มาสื่อเขามา มาหาอาจารย์ก่อนนะเขาจะไปโรงเรียนว่าจริงไหมจะเป็นอย่างนี้เด็กเด็กจริงแล้วมาที่กุฏิอาจารย์เนี่ยนะ
ครับ
ก็ถามว่าด็อกเตอร์หลายคนนะมันนะ โอ้ตอนลองเขามามา
ครูตรวจ
มา
ตรวจโรงเรียน
มาตรวจมาตรวจมาตรวจลองตรวจตรวจโรงเรียนว่าได้ที่หนึ่งของภาค
มาตรวจใช่ไหมครับ
มาดู แต่ยังไงยังไง ตอนแรกเขาก็ให้อาจารย์จะไปอาจารย์ให้ไปโรงเรียนตะบก ครูพระตาไปอาจารย์ไม่ไปก็จะไปสัมภาษณ์ที่โรงเรียนน่ะ
ครับ
อาจารย์ไม่ไป ที่อาจารย์ไม่ไป ก็เพราะ เพราะเพราะอาจารย์คิดว่า เพราะถ้าเราไปที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะสัมภาษณ์เราและคนนี้เขาเป็นระดับด็อกเตอร์กันมาเนี่ย เขาจะคิดถูกว่าวัดต้องมีโบสถ์อย่างนี้วาดภาพนะ ต้องมีสร้างกุฏิอย่างนี้เห็นภาพในอดีตอะวัดวัดบางวัดนะทั่วอดีตแต่เห็นป่าอย่างนี้เขาจะไม่เคยเห็นนะ นี่อาจารย์ความคิดของอาจารย์ดีนะ แต่เมื่อจึงไม่ไปอ่ะ ไม่ไป เลยให้วรรณพรก็เป็นศึกษานิเทศ อยู่ถ่ายรูปอยู่เนี่ยวรรณพรเป็นศึกษานิเทศของตัวตาตัวได้นะ มามาที่คนมาทำบุญที่บ่อยที่พุทธเกษียณแล้วยังเป็นนสอยู่นะ บอกวันนี้นะวรรณพรเอานี่นะ เธอเนี่ยพาเข้ามาเพิ่มมาเนี่ยขี่รถขี่รถพาเขานำหน้าไปเลย เขาบอกเขาไม่มีเวลาอาจารย์เขานี่ตัวเครื่องบินเขาอย่างนั้นอย่างนั้นหมด เออแล้วก็จริงจริงเจียนเวลาต่อที่ยังไม่ทานอาหารเพลทานสิบนาทีเอากี่สิบนาทีจะกัดฟาร์มเลย
ครับ
อ๋อไม่มาก ยังว่ากินเยอะไม่มากแล้วจำกัดสิบนาทีทานสิบนาทีเท่านี้พอ เธอพามาเลยพาก็ขับรถนำนำมาขับมานี่ก็สิบนาทีพอ บรรพอก็มาตามอาจารย์เลย ขับเข้ามาขับไปเที่ยวหัวเรือก่อน จากไปด้วยนะบรรยายเลย เป็นอย่างนี้ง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 ี้นี่นี่อันนี้นี่สร้างโบสถ์ สองแสนเจ็ดอย่างนี้เดี๋ยวนี้นี่ที่ที่ดูที่มาเขาเก้าลูกแล้วสี่ลูกบอกพูดปุ๊บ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 เลยเขาก็พูดตามนะเอาบรรยายไปเลย เดินเดินเดี๋ยวพาก็เดินรอบไปนู่นขึ้นไปทัวเรือน ไปไปที่จุดทวีนู่นไปปุ๊บปุ๊บอ้าวเดี๋ยวบกขึ้นศาลากราบพระพระทุเอาเสร็จแล้วกลับ นี่สิบนาทีบอก สิบนาทีเนี่ยมันจุไม่รู้เท่าไหร่เลยนะ
ได้เห็นภาพได้
โอ้ตัวนี้เนี่ยผมดูตัวอาจารย์นะ ถ้าไปอยู่โรงเรียนเนี่ยไม่เห็นเลยก็ ต้องโบสถ์อย่างนั้นต้องโบสถ์อย่างนี้ราคาเท่านั้นต้องตีกันไปนะ พอมาเห็นนี่ทึ่งใจเลยใช่ไหมทึ่งใจแล้วกลับไป ตีกลับมาให้พวกครู มา นี่ทำหนังสือพิมพ์อะไรจะมาโอ้โหอนุโมทนาดีใจอีกเท่าไหร่ โอ้ดูดูนี่พอเพียงได้เห็นสิบนาทีเนี่ยดูมันลึกกว่ากันเยอะนะดู โอ้โอ้นี่นี่นะลึกกว่ากันเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหไม่เคยเห็นนะก็สรรเสริญนะสรรเสริญหมดแล้วนะ
ใช่
มันมีมันมัน
จะแปลกกับวัดอื่น
ไม่มี ไม่มีพระ นึกว่าไม่มีเลยเมืองไทยอ่ะดู เขากล่าวลูกดูนิมิตเอาสี่ลูกเองนะ โอ้เขาปิดทองแล้วว่าเปิดทองดูมีที่ไหนพูดกันนะเอาสิ แล้วเอาไปคิดเดียคิดแต่ละคำคำคิดเนี่ยเออเอา แต่ถ้าความที่พระเจ้าท่านตัดมีชีวิตอยู่ท่านตรัสว่าไงเอา เอาเอา เอาโอ้เฮ้ยมันคิดค้นอ่ะ โอ้เนี่ยเราเรามีความรู้ของเราชนิดหนึ่งเราก็เก็บไม่บอกใคร
ๆเป็นวัดที่ยังปฏิบัติตามคำสั่งสอนได้
เก็บข้างไหน อ่า อ๋อยังไม่อยู่ยังไม่อยู่อยู่
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะ
อืมโอ้ แล้ววันนั้นยังนี่รายเงินได้ ก็พันห้าแล้วจำไม่ผิดพอมาเห็นกันนะบริจาคไว้นะถ้าเราไม่ได้นั่นเลยไม่ใครก็นั่นใส่ซองกันเองนะดูดูดูโอ้เห็นไหมเอ้ยพระอย่างนี้ก็มีนะเออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ดีจะมาคุยกับอาจารย์ต่อไปถึงเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนด้วย ว่า วัดเรามีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับทางบ้านนอกจากมีประเพณีของชาวบ้านแล้วแล้วก็มีความสำคัญเกี่ยวกับโรงเรียนยังไงบ้างอาจารย์ท่านก็เลยอธิบายให้ฟังมาก็เลยนึกถึงคำว่าบวรวัดบ้านโรงเรียนว่า อาจารย์นี่ กับการทำกำจัดความว่ายังไง อาจารย์ก็เลยอธิบายไปแล้ว ในคลิป เดี๋ยวมีอะไรจะ